อีเวนต์เปิดต้น
อา
เป็นไงคะ
คริสต์มาสเป็นไงบ้างคะ
โอ้สวยมากใหญ่มากค่ะ
อา
ไม่ได้มีแค่แบบต้นคริสต์มาสมีทุกอย่างเลย
เออ
มีจอ panoramic
อ่า
ครั้งแรกด้วยค่ะที่แบบจอใหญ่มาก
ค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มกราเลย
ค่ะเป็นไงมีโอกาสเออได้ร้องเพลง
เมื่อกี้โชว์ด้วยบนเวทีเอ่อร้องเพลงกับวง Rockstar ด้วย ครั้งแรกเปล่า?
โอ้โฮตื่นเต้นมาก อากาศก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่เหงื่อแตกแบบโอ้โฮ
<laughs>
ร้อนมาก แต่คือแบบดีอะค่ะวงวงดนตรีดีมากทุกอย่างครูเขาก็ช่วยเราด้วยอะค่ะ
อืม อืม เราลุ้นไหมอะ
อ่า
ร้อง ร้องเพลงภาษาต่างประเทศด้วย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ลุ้นมาก ทั้งเนื้อเพลง ทั้งจังหวะ ทุกอย่าง
อือฮึ
ลุ้นแบบลุ้นมากๆอะค่ะ
บรรยากาศโดยรอบเป็นไงวันนี้กับทั้งหมดของงานวันนี้ มันมีจุดถ่ายรูป จุดเช็กอินเยอะแยะเลย
โอ้โฮตรงกับคำพูดเขาเลย Keep dreaming อย่างเงี้ยค่ะแบบฝันต่อไปอะแบบมันเหมือนความฝันนะทุกอย่างมันเหมือนแบบมันทำเหมือนมัน heal ใจเราอะค่ะมันแบบทำให้เรามีความสุขไปด้วยเวลาเห็น
มันใกล้เทศกาลเฉลิมฉลองอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะแบบสีสันมันตระการตา
เนาะมันแบบตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ได้จัดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอจัดมาก็คือแบบลืมหันมองกล้องเลยก็คือสวยมากสดใสมาก
เออ อ่าอ่ะเชิญชวนให้คนมาเที่ยวกันหน่อยที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะเลย
เชิญชวนเชิญชวนมานี่หน่อย
ได้ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะหรือว่าอยากจะมากับเพื่อนกับพี่กับน้องหรือว่าจะมากับคนรักนะคะก็แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นะคะสวยมากแสงสีไฟสวยมากมีของกิน
ฮะ เออ
ชอปปิงก็ได้ถ่ายรูปก็ดีค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ห้ามกราปีหน้าเลยค่ะ
ค่ะ อ่ะเปิดต้นคริสต์มาสแล้วเปิดตัวเลยไหมคะ
วันนี้วัน
เมื่อกี้บอกว่าชวนคนรักมาจะ
หุยหุยหุ
อา
ชวนมาไหมคะ
ยล็อกแรกแล้วล็อกแรก
เราก็มากับคนรักด้วยหรือเปล่าวันนี้อะ
ไม่ไม่ได้มาค่ะมากับอ๋อมากับคนรักมากับพ่อกับแม่กับพี่ผู้
อ้าว
ความ
จัดการ
แต่ว่าแต่แต่วันนี้เขาในงานตอนเที่ยง
รัก
สองทุ่มเขายังเดินเซ็นทรัลเวิลด์อยู่เลยนะ
จริงเหรอคะ
อา ยังไงคะ
ถามจริง
จริง พูดจริง
เออเออเออ
อ่าอ่าอ่าถามถามข่าวเลยอะไรเขาบอกว่าเขาจะจีบเราตอนนี้
ยอมรับแล้ว
อา
ยังไง
ก็อย่างที่พี่เขาพูดแหละค่ะ
เออเขามาในรูปแบบไหนบ้างคะคุณโบเขามาเออเขามาในรูปแบบไหนบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเราเท่าที่คุยกันมา
ก็มาอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำความรู้จัก
เออพวกพวกเราไม่เห็นอธิบายให้ฟังหน่อย
เออ
ก็นี่ไงค่อยๆทำความรู้จักกัน
เขาเขาดูแลดีไหมเอ่ยไปออกรายการเป็นไงบ้างอ่ะ
อ
เออ
รายการ
อ๋อ
า
เออ
ตอนไปออกรายการอ่ะ
เอาที่บางพวากันเอ้ยไม่ใช่
อา
ดีค่ะบางกระเจ้าดีค่ะ
บางกระเจ้า
อา
ดูแลดีอาหารการกินดีใช่
เออ
เธอเริ่มรู้สึกตัวได้ไงว่าอุ๊ยเขาจีบฉันอย่างเงี้ย
โอ๊ย
<laughs>
ของแบบนี้มันก็แบบรู้แหละ
เออเออเออเขาทำเขาทำอะไรพิเศษให้เรามากกว่าแบบเพื่อนเขาบ้างไหมคะ
หนูไม่รู้ว่าแบบ
โบ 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 โบคือของ
หนูไม่รู้ว่าแบบว่าเออเขาอยู่กับเพื่อนเป็นยังไง
เออเออแล้วเวลาเขาอยู่กับเราเป็นไงเขาแบบเขา
โบคือ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เล่นเล่นไหม เออ
เข้ากับเราได้ง่ายไหมครับ
ใช่ก็ก็นิสัยเข้ากันง่ายดีค่ะตลกตลกทั้งคู่
เขาบอกว่าเขาไม่อยากโสดแล้ว
เอ
อะไรนะคะ
เขาบอกว่าไม่อยากโสดแล้ว
ค่ะ
โบล่ะ
เราพร้อมไหมไหมไปช่วยเขาไม่ให้โสดสักที
ตอนนี้
โบอยากโสดอยู่ไหมคะ
เออเออก็ก็ก็แล้วแต่พี่เขาแล้วแต่แล้วแต่
ตอบเหมือนกันเหรอ
เอออ่ะแล้วถ้าเราเราถ้าเขาบอกเขาแบบอยากเดินหน้าเต็มที่เลยเหยียบคันเร่งเลยเราไงคะ
ก็รอชมรอดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปพวกพี่อย่าแบบเร่งเครื่องแรง เราก็แบบค่อยๆค่อย
เพราะถ้าเขาพร้อมเราก็พร้อมไปด้วยเขาใช่ไหมคะ
ๆถ้าเธอพร้อมก็จะพร้อมไปด้วยกัน
เขินแล้ว
จริงๆวันนี้วันนี้เขินไหมแบบจะมาสัมภาษณ์แบบเราเขิน
คือตอนเดินมาหนูไม่คิดว่าพวกพี่อ่ะโหขนาดเนี้ย
งานใหญ่ไง
ใช่ใช่มางานด้วยสัมภาษณ์ไปหนึ่งนาทีเอง เรื่องงาน
เราเราได้เราได้คุยกับพี่เขาไหมว่าวันนี้เราก็มีออกงานแล้วแบบนัดกันไหมว่าเออจะตอบยังไงจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย
คือถามว่าแบบบอกเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบรู้ว่ามีงานไหมรู้ค่ะ แต่เรื่องที่แบบว่าเอ่อเตรียมกันสัมภาษณ์อะไรเงี้ยไม่เตรียมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเตรียมไม่ได้
อ่า
ลืม
จริงๆเราเราเราเซอร์ไพรส์กับคำตอบเขาไหมว่าแบบเฮ้ยเขากล้าพูดแบบนี้เลยกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีพี่ๆมาพิมพ์มาบอกหนูว่าแบบเออเขาบอกแบบนี้เลยนะโบก็แบบว้าว
แสดงว่าเราก็แบบเราก็เปาะหนึ่งเนาะแบบเฮ้ยเขาให้เกียรติเราอะไร
ใช่ก็ก็เป็นเป็นคนที่ดีอ่ะ
ทำไมทำไมถึงเปิดใจลองแบบลองคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
หนูรู้สึกว่าคนเรามันไม่ต้องแบบ ไม่ต้องจมอยู่กับอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเศร้าหรือว่ามันทำให้ทุกข์ใจอย่างเงี้ยอะไรที่ทำให้เราแบบมีความสุขหรือว่าเราแบบก็ก็แค่แบบอยู่กับมันแค่นั้นนะ
สองเดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ ที่คุยกันกับพี่อเล็ก
ที่คุยกันเลย
สองเดือนแล้วเหรอ
สองเดือนแล้ว
บอกว่าประมาณ
บอกว่าบอกว่าคุยกัน
น่าจะประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้น ก็คอนแทคหลุดหรือเปล่าก็เออก็มีความสุขค่ะ
อุ้ยพลังก่อนพลังก่อน
ร่วมดูหน่อยดูหน่อยคอนแทค
เขาไม่อยู่นะเมื่อกี้
ไม่หลุดไม่หลุด
อะไรเข้าอ่ะ
เออ
หนึ่งสองสามปุ๊บใหม่
อ่ะ
อะไรเจ็บทั้งมัน เออก็ดีค่ะมี
โบมัน
ความสุขดี
มันคลิกกันตรงไหนอะระหว่างเรากับอเล็กที่แบบว่าเออโอเคล่ะเราคุยกันได้แน่อะไรเงี้ย
คือหนูว่ามันเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆ แล้วก็พอได้รู้จักกันมันมีแต่แบบอะไรดีๆเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าถ้าแบบคุยกันไปเรื่อยๆ น่าจะมีความสุขไปตลอดอย่างเงี้ย
อย่างอย่างเราก็แบบตลกอย่างเขาก็มีความเกรียนๆเวลาอยู่ด้วยกันมันโบ๊ะบะยังไง
เหมือนคณะหนึ่ง เหมือนเหมือนดูคณะอะไรสักอย่าง
แต่เขาบอกว่าว่าพี่อเล็กบอกว่าตามตามมุกโบไม่ทันบ้างบางอย่าง เราโบบะเกินไป
บอกว่าเรานำนำเทรน
ก็น่าจะแบบมุกอาจจะเป็นคนเราแบบว่าช่วงวัย
อุ้ย
โบแรงเชียร์
ไม่ขนาดนั้นนะ
แรงเชียร์แรงจิ้นของคนรอบข้างมีผลกับเราไหมกับการตัดสินใจของเรา
เออจริงๆอ่ะตอนตอนแรกไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบคนเขาแบบประทับใจในคู่เราขนาดไหนด้วยค่ะ ก็คือเหมือนแบบ ก็เริ่มเริ่มเหมือนแบบ เริ่มคุยกันมากขึ้นมากกว่ายังไม่ได้แบบตกลงว่าจะเป็นแบบในสถานะไหนหรือว่าอะไรประมาณนั้นเหมือนแบบ รู้จักกันมากขึ้นหรือว่ามันเป็นช่วงที่แบบมันต้องเรียนรู้กันนะ
เขามุ้งมิ้งไหมคะ
ก็
ตรงตรงเลยลูก
มุ้งมิ้งไหมอะคะก็คงมีบ้างแหละเวลาอยู่กับแบบอะไรที่มันเป็นแบบมีความสุขทุกคนก็จะเป็นเด็กอะเนาะ
ตอนตอนนี้เรียกกันว่าอะไร
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็ก
โบโบโบตอนนั้นตอนนั้นที่จะไปออกอากาศรายการกับอาเล็กก็ตัดสินใจนานไหมเพราะว่าตอนนั้นก็มีกระแสข่าวเรากับอาเล็กมาแล้วก่อนหน้านิดนึงอะไรเงี้ย
ไม่คิดอะไรเลยตอนนั้นไปเจอ
ตอนเขาชวนมา
ตอนนั้นเขาชวนครั้งแรกอะ
ไม่ไม่ได้คิดอะไรนานเลยค่ะเพราะว่าคือเราก็ดูรายการของเขาอยู่แล้วด้วยเราก็รู้สึกว่าเออเป็นรายการที่น่าสนใจ ได้กินด้วย
เออ
กินฟรีด้วย แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยใช่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเราไปแค่ไปนั่งกินอร่อยๆของเราก็เลยแบบเออ
จริง
ไป
จริงๆอย่างอย่างอย่างแก๊งเพื่อนๆเขาเองมีส่วนช่วยแบบบิวเราไหมบิวเขาบิวเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งพี่เกทั้งพี่บอย
อ๋อ
เออที่ที่เราอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่นะคะ
หมายถึงชื่อแก๊งเขาคนดีที่ไหน
อ๋อคนดีที่ไหน ไม่ไม่เราก็เป็นคนดีที่ไหนของเราคนเดียว
แล้วตอนนี้พี่เล็กเรียกเราว่าอะไรอะครับ
เรียกเราว่าน้องโบ
เออเขาเสียงสองไหมเวลาคุยกับเรา
ทำไมเมื่อเช้าแม่ไม่ถามเขาอะ
ถามแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปถามใหม่
แต่เมื่อวาน
เราใหม่
เขาเลิกลากนะ
เขินมาก
เขาเลิกลากเลยเลิกลาก
เขาสัมภาษณ์ไปเหงื่อออกไป
เขาเขาเขาเกินหันรอบวงเลยอ่ะ
เออ อยากรู้ไงว่าเวลาเวลาที่เธอได้ยินอ่ะเรารู้สึกว่าเป็นเสียงสองไหมหรือว่าเสียงสามเสียงสี่
เออเสียงปกติคงคงไม่ได้แบบว่าน้องโบอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นคุยปกติอะ
โบ โบเรากดดันไหม ตอนนี้คือคนค่อนข้างจะตามคู่เราแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่ได้กดดันอะไรพอเราแบบเริ่มเหมือนแบบเริ่มคุยกันแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรู้ก่อนเราอะว่าแบบอุ้ยเขาคบกันแล้ว เขาต้องแบบ ช่วงเวลานี้เวลานี้อะไรเงี้ยหนูก็แบบเออรู้ดีอีกแล้ว
เออ
เพิ่งจะแบบ เริ่มเริ่มแบบไม่นานมานี้เองอะ
อืม
ใช่ก็ก็ก็กดดันแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็คงกดดันแล้วค่ะเพราะทุกคนก็แบบว่าคาดหวัง
คาดหวัง
อย่าคาดหวังนะทุกคน
แต่แต่จริงๆตอนนี้คือยังไม่ได้แบบว่าตกลงเป็นแฟนกัน
ใช่ใช่ค่ะยังยังค่ะ
พี่อเล็กเขาบอกว่าโบเป็นคนแบบหัวเราะง่ายตลกเอิกอาร์ก
น่ารัก
พี่อเล็กเป็นคนยังไงบ้างคะในสายตาโบ
ก็คล้ายๆกันนะคะแบบหัวเราะง่ายอะไรเงี้ยเราเล่นอะไรไปบางทีก็งงก็หัวเราะแบบกลบเกลื่อน
เออ
เขาไม่เข้าใจ
ใครตลกกว่ากันคะโบกัน
น่าจะเป็นหนูเพราะหนูร้อย
ลอยลอย
ดูลอย
พี่เขาตรงสเปคไหม
ถึงขั้นนี้แล้ว
มันใช่ไหมแบบว่าว้าว
ๆก็น่ารักก็ก็อืม
ตรงแหละเพราะว่าโบเคยให้สัมภาษณ์ว่าสเปคโบคือสาวสูงตีใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
เออ
อ่า
เออ
อ่าจะจะ
เอ้ยแก้ตัวไม่ได้แล้วเนี่ย
จะขายหนังให้แล้วเออที่ไปออกอะไรออกไปโปรโมทกับพี่ตีแล้วโปแตกอันนั้นน่ะ
ค่ะ
เออ
เล่าให้ฟังหน่อย
ยังไงในหัวคิดอะไรอยู่
ที่ ที่เผลอหลุดอะตอนนั้นน่ะจำคำนั้นอะ
คือจริงๆอ่ะมันก็เป็นสถานการณ์ที่ก่อนหน้านั้นนะคุยเรื่องของพี่เขาด้วย
อ่า
ก็เลยแบบเหมือนในหัวยังคิดเรื่องนั้นอยู่อะค่ะก็เลยแบบ
เนี่ย
เผลอพูดไปแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเป็นหลายครั้ง
อ่า เอาจริงเอาจริงๆในหัวหรือในใจ
มันอาจจะมาจาก
Shipper
แสดงว่า
ใจก็มี
ยาไปยา
นี่หน้าแฟนคลับ
Shipper ไม่แต่แต่จริงๆเธอจะท่าเขินไม่นะเธอแบบว่าเธอจับ
พี่ตีก็รู้
ไม่มันตกใจว่าแบบ
หน้าพี่ติเลยเราหลุด
ทำตัวไม่ถูกอะ
ถั่ว
ทำอะไรไม่ได้อะ
เออ
แบบ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะลงด้วยอืม
เออเอออีนี่ค่ะ
นี่
อีนี่จะไปวันเสาร์ป่ะ
ไม่แต่ว่า
ไม่ก็ตกใจ
แต่พี่พี่ตีพี่ตี
ดูหน้าพี่ผม
ดูได้ผู้จัดการด้วยกัน
พี่ตีเขาก็รู้ใช่ไหมคะแบบเราปรึกษาพี่ตีแสดงว่า
ไม่คือเขาว่าแซวแบบทำปากแบบเหมือนพูดคำว่าอาเล็กอาเล็กแต่เป็นคำใบ้อะไรเงี้ยแบบ
อืม เออเออเออ
อย่างงี้ใส่จนหนูแบบ มันก่อหัว
ติด อ่า
หนูก็เลยแบบเผลอพูดไปอ่ะเออ
เออ แสดงว่าอืม
ก็ก็นั่นแหละค่ะมันแบบมันเผลอพูดมันเผลอเรียกไป
เออ
เหมือนคนก็แซวว่าเป็นชื่อเป็นชื่อที่แบบติด
ใจหนูมีแต่เขา
อะอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
โป๊แป๊บนึงพี่จอยโป๊พูดอะไรนะเมื่อกี้
อะไรนะ
จังหวะเนี้ยเหรอ
ขออีกที
ใจอยู่ที่เขาอย่างนี้เหรอ
ใจหนูอยู่ที่เขาเหรอคะ
ไม่รู้ไปฟังเอาไม่รู้ไม่รู้
ใจใจหนูอยู่ที่เขาเมื่อกี้หนูพูดแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ลืมแล้วถามว่าอะไร
อ่ะพี่จอยอะไรนะ
เออบอกว่าเหมือนแบบเรานึกถึงแต่เขาไงก็เลยเผลอเรียกชื่อเขาออกมา
เผลอเขาหลุดออกมา
แล้วตอนนั้นอะคิดถึงแต่เขา
เออ
ไม่ใช่มันคิดถึงเพราะว่ามันคิดถึง
อ่ะ เออใช่
มองหน้าพี่โบ
แต่ชื่อเขาอะ
พี่ว่าพี่ว่าร้อน
อ๋อ
เพราะแบบทุกคนอะแบบพูด
แล้วค่ะพี่ว่าบอก
อ๋อ
แซวตลอดอะไรเงี้ยจนแบบ ก็เห็นด้วยกับพี่เล็กค่ะ
เออแค่คิดถึงชื่อเฉยๆเนาะไม่ได้คิดถึงตัวเขาเนาะ
ก็แบบ เสียทรงไปเลย
โอเคนะ
เอออ่ะหนังอ่ะหนังอ่ะหนังเออ
อ่ะ อ่ะขายหนังเลยขายหนังเลยค่ะขายหนังเลยค่ะโอเคค่ะ
ได้เวลาขายของแล้วนะคะทุกคนก็ภาพยนตร์อโยธยามหารวยนะคะในวันที่สองมกราคมนี้ค่ะก็ทางทุกโรงภาพยนตร์
อ่า
สองธันวา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย
ที่หนูพูดอะไรนะ
เอาใหม่เลยอ่ะฝากหนังเลยค่ะ
เอางานนี้กับงานนั้นรวมกันเอาใหม่นะคะฝากของใหม่ อโยธยามหารวยนะคะ รับชมกันได้นะคะในวันที่สองธันวาคมนี้ค่ะก็เป็นภาพยนตร์หนังรักสายมูค่ะในนั้นก็จะมีคาถา
อ่า
อยากให้ทุกคนไปรอฟังกันเพราะว่าคาถานั้นใช้ได้จริง
อุ๊ย
จริงไหม
ไปแล้วล่ะค่ะ
สาริกาอย่างนี้เหรอคะ
หรือเปล่า
อ่
อ่
ต้องไปรอ
า
า
ดูกันนะคะก็วันที่สองธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะก็จะเริ่มถ่ายทำเอ่อใต้เงาตะวันค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
เออ
กับพี่กับพี่หมาก
กับพี่หมากใช่ค่ะ
ขึ้นมา
โอเค
โอเคขอบคุณจ้าโบ
ถ่ายรูปจ้า
ชัดเจนมากค่ะลูก
ถ่ายรูป